สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมาชมนะครับสายพระผงนะครับ ห้ามพลาดนะครับผมสำหรับเกจิภาคตะวันออกนะครับ หลวงปู่ทวนปุสสวโรนะครับ หลวงปู่ทวนนะครับ มีตำนานกล่าวขานนะครับ ผมได้ขึ้นชื่อนะครับ เป็นที่เคารพศรัทธานะครับของภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานานะครับ ว่าเป็นเกจินะครับผมที่สามารถหยุดฝนได้นะครับผมแล้วก็ปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ จนสายสิญจน์เนี่ยลุกไหม้เป็นไฟนะครับผม สำหรับหลวงปู่นะครับ อายุหนึ่งร้อยสิบปีนะครับ เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ท่านเนี่ยเคยธุดงค์ในป่าถึง สิบเอ็ด ปีนะครับผม วันนี้ไปชมนะครับ เป็นสามรุ่นนะครับที่ผมนำมาโชว์นะครับ เป็นสายผงห้ามพลาดนะครับ สำหรับรุ่นแรกซ้ายมือนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระผงขุนแผนนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ เนื้อก้นคกนะครับผม จำนวนการจัดสร้างรายการนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ จะเห็นว่าข้างหลังนะครับ มีกำกับด้วยเลขด้วยนะครับผม ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ กำกับเลขข้างหลังก็มี ยันหลวงปู่นะครับ แล้วก็มีโรยพลอยปลุกเสกนะครับ จะเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดตรงนี้นะ นี่นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ก็มีการฝังตะกรุดสามดอกนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวามือ เป็นพระผงขุนแผนนะครับ ที่มีความงดงามเนื้อแก่งแก่น้ำมันนะครับ เนื้อก้นคกนะครับ รายการจัดสร้างรายการนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม งดงามมากนะครับ ไปดูองค์กลางนะครับ องค์กลางนี้เป็น อีกรุ่นยอดนิยมนะครับ ของหลวงปู่ทวนนะครับ เป็น พระผงนะครับ ดวงมหาเศรษฐี นี้จะเป็นเนื้อทูโทนหน้าขาวนะครับ อันนี้เนื้อนิยมนะครับ เล่นกันหลายบาทนะครับ น่าจะหลักพันนะครับผม ข้างหลังก็มีโค้ดกำกับนะครับ เล่นหาสบายใจนะครับ จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะด้วยนะครับ สำหรับ พระผงเกี่ยวเชือกรุ่นนี้นะครับผม เนื้อแก่งนะครับ นี่เป็นด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าหลวงปู่นะครับ ท่านสุดยอดจริงนะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับ ผมก็เคยได้ประจักษ์แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการหยุดฝนได้นะครับ องค์ขวามือนะครับ เป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสม เป็นพระผงนั่งตั่งนะครับผม นี่เป็นตะกรุดทองคำนะครับ การจัดสร้างไม่เยอะนะครับ จำนวนน่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าองค์นะครับ ฝังตะกรุดทองคำตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตอกหมายเลขกำกับนะครับ มียันกำกับเล่นหาสบายใจ ข้างหลังก็เป็นยันหลวงปู่นะครับผม งดงามทั้งสามรุ่นนะครับ ต้องบอกว่าสามรุ่นนี้สาย ผงสายสะสมพระผงห้ามพลาดนะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับ ราคาถอยลงมา น่าสะสมมากนะครับ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยู่บ้าน ก็ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการศึกษาวัตถุมงคลของสายตะวันออกนะครับ ยังไงผมขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ